ขุนศึกตีทวน
มาฝึกกันในท่าของ มวยไทยเดิมแต่เป็นการออกกำลังกายนะครับ ที่ภาพที่เห็นนั้นเป็นการ ต่อสู้จริงๆแต่ภาพนี้เราจะออกกำลังกายยังไงที่จะนำท่ามวยไทยเดิมนั้นมาใช้ได้ ท่าขุนศึกตีทวน เป็นท่าที่ต้องใช้ การออกกำลังกาย2จังหวะ จังหวะแรกก็คือการ ปัดหมัดคู่ต่อสู้ คู่สู้ต่อยขวามาเราปัดหมัดคู่สู้แต่ปัดแค่นั้นไม่พอต้องก้าวออกนอกด้วยนะครับก้าวออกนอกด้วย ดูนะครับจังหวะการหายใจถ่ายน้ำหนักหักเอว หมุน หายใจ ถ่ายน้ำหนัก ก้าว หมุน ปัด หมัดคู่ต่อสู้เสร็จแล้วจังหวะที่2นะครับเป็นท่าการเตะเข้าที่หน้าท้องคู่ต่อสู้ หมุน หายใจถ่ายน้ำหนักก้าว หมุน หายใจ ถ่ายน้ำหนักก้าว อย่าลืม หายใจถ่ายน้ำหนักหักเอว